มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รางวัลนำจับ ล่าสุดเกือบล้านค่ะ ยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจนะคะสำหรับเรื่องของน้องชมพู่ ที่ตอนนี้ยังไม่สามารถปิดคดีได้ค่ะ จนทำให้เกิดความสงสัยของคนในครอบครัวเอง ซึ่งทางฝั่งนางสาวตรีแม่น้องชมพู่ก็ได้สงสัยในตัวของนายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล ลุงของน้องชมพู่นะคะ ทำให้คนหลายคนสนใจในตัวของลุงพล สื่อต่างๆนำเสนอแต่ข่าวเกี่ยวกับลุงพลจนกลายเป็นคนดังระดับประเทศค่ะ มีงานเดินแบบร้องเพลงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ส่วนในเรื่องคดีก็ได้มีการตั้งรางวัลนำจับให้ผู้ที่ได้รับรางวัลอีกด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะมีคนมอบเงินผ่านหมอปลาเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาท ลุงพลบอกว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ยอดเงินมีจำนวนเท่าไหร่แล้ว เพราะไม่ได้ติดตามความคืบหน้า หลังจากที่ช่วยเงินไปแล้ว หนึ่งแสน บาท แต่ก็คิดว่าเงินจำนวนดังกล่าว จะทำให้คดีมีความคืบหน้า พร้อมทั้งฝากถึงคนที่รู้เบาะแส อยากให้ออกมาช่วยให้ข้อมูลกับตำรวจ เพราะเป็นรางวัลสำหรับคนกล้าพูดความจริงค่ะ ซึ่งรางวัลนำจับขณะนี้มียอดทั้งหมดก็คือ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท โดยมีรายชื่อผู้บริจาคดังต่อไปนี้ค่ะ ลุงพล และอุบริยะนะคะ คนละ หนึ่งแสน บาท หมอปลา ห้าหมื่น บาท เพจอย่าหาทำ สามหมื่น บาท สารวัตรแรมโบ้ สองหมื่น บาท นายชัยวัฒน์ หนึ่งจุดห้าแสน บาท อาจารย์ปูดูดวง สองหมื่น บาท อำนวยดับเพลิง สองหมื่น บาท และแฟนคลับหมอปลาอีก หนึ่งแสน บาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้จับตัวผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ให้ได้โดยเร็วนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ